ต้นพืชขนาดเล็ก เราควรบำรุง ดูแลใจใส่เอาใจใส่เขาเป็นพิเศษ อย่างเช่นตัวนี้นะ เห็นรากเขาไหมครับตะมุตะมิเชียว สวยมาก ผมใช้อาหารสำหรับต้นพืชขนาดเล็กนะครับ ไม่มีอะไรมากแค่ ช่วยในการย่อยสลาย เติมเข้าไปให้เขาย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับ แต่เขาจะสวยแบบนี้นะ ต้นนี้ วิธีการทำง่ายๆนะครับ ใช้เพียงแค่ของ เหลือจากในสวนครัวเรานะในหลังห้องครัวเรานะครับ ดูรากเขาดิ ยังสวยอ่ะ อันนี้ก็สามารถปลูกได้แล้วเนี่ย กำลังสวย วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำ สูตรอาหารสำหรับต้นกล้าขนาดเล็กนะครับ มาดูกันว่าผมใช้อะไร นี่ อันนี้เป็น กล้วยสุกนะครับที่เรา กินเหลือเนาะ เรากินเหลือแล้วเราไม่ได้กินต่อนะเราเหลือไว้ กินไม่หมดนะครับ ก็เลยมาแช่น้ำไว้ เพื่อนๆเอามาแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้เลย กี่วันก็ได้แต่ทางที่ดีแช่ไว้ข้ามคืนนะครับ เพื่อให้เขาตกตะกอน แบบนี้นะ แบบนี้เลย แช่ให้เขาตกตะกอนนะครับ แล้วเพื่อนก็เอาน้ำตัวเนี้ย มาผสม ต่อน้ำ 1,000 ซีซีหรือว่า 1 ลิตรนะครับ ใช้แก้วตวงก็ได้นะแก้วน้ำดื่มเราปกตินี่แหละนะครับ 1 แก้วผสมกับน้ำ 1,000 ซีซี มาดูวิธีการใช้กัน น้ำนะครับ เห็นชัดไหม น้ำเราจะเอาแต่เฉพาะน้ำตัวนี้นะครับ กากเราไม่เอา หาข้อหมดเลย สาเหตุที่ผมไม่อยากเอากากลงเพราะว่าอะไร มดมันจะขึ้นครับ ความหวานนะครับ แต่ไม่เป็นไรอ่ะทำให้เพื่อนดูกัน ดูแล้วกัน นะครับ ก็เทเข้าไป เทเข้าไป แล้วก็ทำการคนนะครับ คนแค่เนี้ย รดต้นพืชของเรานะครับ 3 วันรดครั้งหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะ รดนิดเดียวครับ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ แต่ สามารถ ทำให้พืชของเรา โตได้ดีมากนะครับ รากเดินดีมาก ต้นกล้านี้เพาะได้30 วันแล้วนะ รดไปให้ทั่วเลย กากเขายังอยู่นะ กากยังอยู่นะครับ พยายามลดเฉพาะน้ำ เพราะว่ากากอะมดมันจะขึ้น ถ้ารดกากด้วยนะครับ ก็ รดคร่าวๆแค่นี้นะครับ หรือ ถ้าเป็นการฉีดพ่นนะครับ เป็นการฉีดพ่น ฮีโร่แนะนำให้ใช้ 50:50 นะครับ ต่อน้ำนะแต่เพื่อนต้องกรองด้วย กรองเพื่อเอาเศษอาหาร เศษกล้วยนะครับ ออก เพราะว่ามันจะตันหัวฉีดเราเนาะ โอเคนะครับ นี่นะฝากทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปให้กับ พี่น้องที่ชอบการปลูกแบบพวกเราเนาะ แล้วเพื่อนก็จะมีต้นกล้าผักที่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมก็จะลงแล้วเนี่ยวันนี้ แตกรากสวยเลย อันนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ปลูกพอเราใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆอ่ะ เขาจะสวยขนาดไหน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ฮีโร่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ดูหรอก สำหรับพวกเรา เรารักเกษตร เรารักเกษตรแบบ ชีวภาพ รักเกษตรแบบปลอดสารพิษ พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ